สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็จะมาให้ทีเด็ดบอลสกอร์สูงแรกสูงเต็มนะครับ ก็คัดมา ห้า คู่เน้นๆนะครับวันนี้ เอาเลยครับ มาเริ่มกันด้วยคู่แรกนะครับผม ก็จะอยู่ในลีกของซูเปอร์เรเทนสวีเดนนะครับ ก็จะเป็นคู่ของออไกนะครับ เจอกับยอนคูปิงในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ คู่นี้นะครับเรทราคานะครับเต็มเวลานะครับก็ให้มาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ กับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ ส่วนครึ่งแรกนะครับก็เปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง กับ ศูนย์จุดเก้าหก นะครับ คู่นี้นะครับผมมองแล้วนะครับ รอราคาจ่ายสดนะครับผมก็รอบอลเตะก็ได้นะครับ หรือว่าใครอยากใส่ก่อนก็ไม่ว่ากันนะครับ ใครที่รอบอลเตะนะครับให้ใส่ไปอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ให้ใส่ไปอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หรือว่าใครอยากใส่ไปก่อนก็ ใส่ไปอยู่ที่ ครึ่งควบลูกนะครับ หรือว่า ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง นะครับผม ส่วนเต็มเวลานะครับผมก็จะให้นะครับคู่นี้ไปอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง นะครับผม ก็มองแล้วนะครับคู่นี้ด้วยเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดห้า นะครับหรือว่าราคาปอๆนะครับ ส่วนเต็มเวลาก็เปิดมาอยู่ที่เพียงแค่ สองจุดห้า เท่านั้นนะครับผมก็ จะให้ประมาณนี้นะครับผมใครชอบก็ตามได้เลยนะครับคู่นี้มีความมั่นใจอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลือกตามได้เลยนะครับผม มาดูคู่ต่อมานะครับ ก็จะอยู่ในลีกเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นคู่ของออสเตอร์ซุนนะครับ เจอกับสคอปสคอปดี้นะครับในเวลาเที่ยงคืนเช่นกันนะครับ คู่นี้นะครับราคาเต็มเวลานะครับก็เปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ กับ ศูนย์จุดเก้าหก ส่วน ครึ่งแรกนะครับก็เปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก กับน้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับจ่ายแบบนี้ผมให้ไปเลยนะครับ ก็อาจจะรอใครอยากใส่ ตอนเตะก็ได้นะครับ ใส่ไปอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เช่นกันนะครับผม หรือว่าใครอยากใส่ไปก่อนก็ใส่ไปอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง นะครับผม ส่วนเต็มเวลานะครับผมก็จะให้ไปอยู่ที่ ราคาเปิดมา สองเมตรครึ่งอีกแล้วนะครับ ก็ ให้ไปอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง นะครับผม ไปอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง พอนะครับ คู่นี้มีความมั่นใจอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคู่นี้นะครับผม ก็เลือกตามได้เลยนะครับ คู่ที่สามนะครับผม ก็จะอยู่ในลีกของพรีเมียร์ลีกรัสเซียนะครับ เตะในเวลา ห้าทุ่มตรง ก็จะเป็นคู่ของสปาร์ตักมอสโกนะครับ เจอกับ คาโนด้านะครับ เอฟ เค นะครับ คู่นี้ราคาน้ำนะครับก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง กับ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ ส่วนครึ่งแรกก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ กับน้ำแดงลบ ศูนย์จุดแปดสอง นะครับ คู่นี้ผมก็ให้ไปอยู่ที่ครึ่งเม็ดนะครับในครึ่งแรก แล้วก็เต็มเวลานะครับ เปิดมาอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สาม ผมว่ามีคู่นี้น่าจะยิง สาม เม็ดขึ้นนะครับ ก็ให้ไปอยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับ น่าจะมีสามเม็ดขึ้นนะครับคู่นี้นะครับผมก็ให้ไปอยู่ที่ สอง เม็ดนะครับในเต็มเวลา ก็ความมั่นใจนะครับก็อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ชอบตามได้เลยนะครับผม คู่ต่อมานะครับก็จะอยู่ในลีกของไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเตะในเวลาตีสองสิบห้านะครับเป็นไวกิ้ง เกอร์เรยาวิกนะครับเจอกับ เค อาร์ เรยาวิกนะครับผม ก็ราคาเต็มเวลาเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง กับ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับส่วนครึ่งแรกก็เปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก กับ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับ คู่นี้ผมแนะนำให้รอนะครับบอลเตะนะครับผมใส่ไปอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ รอบอลเตะนะครับใส่ไปอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ในครึ่งแรกนะครับ ส่วน เต็มเวลานะครับเต็มเวลาผมก็จะให้ไปอยู่ที่ คู่นี้เปิดมาอยู่สามเม็ดผมให้ไปอยู่ที่ สองจุดห้า เลยแล้วกันนะครับ ก็ใครอยากตามตามได้เลยนะครับก็คู่นี้มีความมั่นใจอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตามได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับนะก็จะเป็นคู่ของฟิลเคียนะครับเจอกับฮาฟนาฟยอดูนนะครับในเวลาตีสองสิบห้าเช่นกันนะครับ คู่นี้นะครับราคาน้ำเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด กับน้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับส่วนครึ่งแรกเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ กับ ศูนย์จุดเก้าแปด มีแน่ๆนะครับหนึ่งเม็ดนะครับผมแต่ว่า ใส่ไปอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า พอนะครับผมใส่ไปอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า พอรอบอลเตะนะครับ หรือใครอยากเสี่ยงนะครับผมใครอยากเสี่ยงแนะนำนะครับใส่หนึ่งเม็ดไปเลยนะครับใครอยากเสี่ยงนะครับผมใครที่ชอบความเสี่ยงนะครับ ส่วน เต็มเวลานะครับก็เปิดมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ที่สามเม็ดนะครับ แล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ สามจุดห้า ถึง สี่ คู่นี้ผมให้ไปเลยนะครับ อยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สาม นะครับผม ให้ไปเลยนะครับอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สาม แล้วก็ครึ่งแรกไปอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับหรือใครอยากเสี่ยงก็จัดไปหนึ่งเม็ดได้เลยนะครับคู่นี้มีความมั่นใจนะครับอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกตามได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับคัดมาห้าคู่นะครับผมใครชอบตัวไหนก็ตามได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสูงแรกหรือสูงเต็มนะครับผม ชอบตัวไหนตามได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี พี นะครับเข้ากลุ่มนะครับ เข้ากลุ่ม เอ่อ ขออภัยนะครับเขียนผิด เข้ากลุ่มนะครับ วี ไอ พี ดูใต้คอมเมนต์นะครับดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม มีทีเด็ดบอลสกอร์สูงแรกสูงเต็มคัดให้นะครับแล้วก็มีคัดทีเด็ดบอลหน้าบ้านให้ด้วยนะครับใครอยากเข้านะครับทำตามใต้คอมเมนต์ ดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สมัครเล่นที่เดียวกันแล้วก็ แท็บส่งมาเดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มให้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กันและกันในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับผม